วันนี้เช้านี้วันหยุด ของ วันแม่นะครับ เดี๋ยวมาดู วิธีการ เช็ค ออกซิเจนเซ็นเซอร์หรือท่อไอเสียครับ ที่บอกว่าไฟ engine โชว์ กัน นี่ครับออกซิเจนเซ็นเซอร์นะครับ อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนละ จะมองเห็นเปล่าไม่รู้ น่าจะเห็นนะครับ นี่นะครับปลั๊ก อาจจะ มีปลั๊กให้เรียบร้อย อาจจะสั้นไปหน่อยนะครับ ผมก็ได้ทำการตัดต่อเข้าไป เชื่อมสายให้ดีๆ ใส่ท่อหดให้ดีๆ เดี๋ยวมาดูค่ากันว่ามันขึ้นแบบไหน มันเสียแบบไหน ใช้อะไรเช็ค หรือแค่ เห็นไฟ Engine Show แล้วก็จับเปลี่ยนก็จบ เดี๋ยวมาดูในตัวรถกัน เดี๋ยวผมลองสตาร์ทเครื่อง อันนี้คือเครื่องมือวิเคราะห์ หรือเช็คจากพี่เวทที่อยู่เชียงใหม่มาให้ทดลอง ก็ได้ทดลองกันมานานพอสมควร พอที่จะรู้อะไรเป็นอะไรบ้าง เครื่องมือเช็คนะครับ ตอนนี้ ค่าจะขึ้น ลองโฟกัสหน่อย ค่าจะขึ้น 0.1.2 อะไรประมาณนี้นะครับ .3 ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้ออกซิเจนเซนเซอร์มันต้องใช้ความร้อนเป่าหัวนะครับ เป่าหัวของเซนเซอร์ ถ้าอุณหภูมิร้อน ไม่ไร เบิ้ลเครื่องไม่ไร เดี๋ยวนะครับ ค่าตัวเลขก็จะขึ้นไป ลองดูกันนะครับ ค่าตัวเลขก็ 0.3 .4 .5 ก็ประมาณนี้นะครับ สตาร์ทเดินเบา ถ้าตอนเครื่องเย็นก็ค่าก็ยังไม่ขึ้น เพราะออกซิเจนเซนเซอร์ไม่ร้อน ไม่ร้อนก็ไม่สั่งกล่อง ECU ให้รับรู้ ว่าค่าป้อนไปเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับ รายละเอียดค่อยไปศึกษาดูกันเอา อันนี้ได้คร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวผมจะเบิ้ลเครื่องไว้ประมาณสัก 3,100 รอบแล้วกัน ค่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปไหม ดูนะครับ ค่าเปลี่ยนแปลงนะครับ ค่าเปลี่ยนแปลงดูนะครับ ในการขับขี่ในการ สั่งจ่ายน้ำมันออกซิเจนเซนเซอร์ก็จะทำงานก็คายไอเสียออกนะครับ ตรงท่อไอดีท่อไอเสีย เนี่ยครับ ค่าขึ้นนะครับ รถมันต้องขับจะเห็นค่าได้ชัดเจน อันนี้เราเบิ้ลเครื่องไว้กับที่ ผมผ่อนคันเร่ง ร้อนๆอ่ะค่าจะขึ้นเห็นชัดเจนมาก ดูผมเบิ้ลเครื่องไว้ประมาณ 3,500 รอบ ดูค่ามันขึ้นนะครับ ค่าตัวเลข เห็นได้ชัดเจน ว่าออกซิเจนเซ็นเซอร์ไม่เสีย เท่าที่ทดลองมากัน จากพี่เวทที่อยู่เชียงใหม่ เครื่องตัวนี้ ที่พี่เวทมาให้ทดลองนะครับ พี่เวทเขาก็ทดลองเองใช้ E-Car เครื่องตัวเดียวกัน เครื่องหัวฉีดเครื่อง 1,500 ดูนะครับ ค่าตัวเลขมันต้องสวยได้ประมาณนี้ สวยงามมาก เปิดแอร์ ก็จะได้ประมาณนี้เลยครับ ค่าสวยๆ งามๆ ตัวเลขมันต้องขึ้นสวยๆ แบบนี้ ออกซิเจน เวลา เช็คออกซิเจนเซนเซอร์ ค่าเขาวัดได้มันต้อง เผาหัวออกซิเจนเซนเซอร์นะครับ โอเค คราวนี้ปิด job ได้ เดี๋ยวส่งให้ลูกค้า อันนี้ ไฟ engine show คันนี้เคยทำกับผมไปแล้ว แต่ขับไป 50-60 โล ไฟ engine show ใส่วาล์วน้ำให้ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อุณหภูมิหรือเซ็นเซอร์ต่างๆ มันรับรู้หมดแล้ว ตอนนั้นเขาถอดวาล์วน้ำมา วาล์วน้ำเปิดตลอด เย็นตลอด เครื่องยนต์ไม่รับรู้ เซ็นเซอร์ไม่รับรู้ ตอนนี้เซ็นเซอร์รับรู้ต่างๆ ไฟ engine show ก็มาเปลี่ยน ออกซิเจนเซนเซอร์ โอเคนะครับ เนี่ยครับ ค่ากระดิกสวยๆเลย ตัวเลขดูกันเอา ถ้าเครื่องร้อนจะเห็นได้ชัดเจน ค่าตัวเลขจะขึ้นสวย เครื่องมือวิเคราะห์ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ ต่อกับที่จุดบุหรี่ ต่อไว้ชั่วคราวไว้ลองให้รถลูกค้า ที่เหลือก็เป็นตัวที่บิเวศทำมาให้นะครับ ที่อยู่เชียงใหม่ ก็มีอีกเส้นนึงก็ เอาไป ใส่กับเซ็นเซอร์ด้านหน้า เนี่ย เปิดแอร์เดินเบาก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ กระดิก เลขสวยๆเลย กระดิกเลขสวยๆ เปิดแอร์อยู่นะครับ กระดิกเลขสวยๆ ถ้าผมเบิ้ลละ เดี๋ยวนะ ดูกันเอานะ ถ้าผมเบิ้ลละ ค่าก็จะเปลี่ยนแปลงขึ้นไปนะครับ เปลี่ยนแปลงตัวเลขก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ 1.2 1.3 1.4 1.5 1.6 ก็ 1.7 1.8 ก็ไล่ขึ้นไป โอเคนะครับ รู้เรื่อง นี่คือไม่เสีย ผมเคยลองมาแล้ว ค่าแม่งไม่ยอมขึ้น อาการเสีย ขับไป 20 โล 30 โลก็ไม่ขึ้น ลองให้ตายก็ไม่ขึ้น เครื่อง 15 นะครับ ถ้าใครมีอาการกินน้ำมันผิดปกติก็มาไล่ตรวจเช็คกันดู ถ้าระบบสมบูรณ์รถมันก็ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับ อย่ามองข้ามแค่ออกซิเจนตัวเดียว ออกซิเจนตัวเดียวก็ทำให้ประหยัดน้ำมันได้ โอเคครับ ออกซิเจนเซ็นเซอร์นี่นายแบนเขาเอามาให้ลอง นายแบนมาให้ลองนะครับ นายแบนกลนคร ใครอยากได้ออกซิเจนเซนเซอร์ทักไปหานายแบนกลนครดู อยากได้ test ก่อนส่ง เครื่อง 4G 15 โอเคครับ ฝากกันเอาไว้นิดนึง ปลั๊กก็ถามว่าตรงรุ่นไหม ไม่ตรงนะครับ ต้องไปตัดต่อสลับกันแต่ปลั๊ก2สายนะครับ2เส้น 2เส้น